เปิดกล้องเปิดเปิดคลิปเปิดคลิป
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ คุณเฉียง
เอาที่สนามโรงเรียนบ้านตรงกลางครับ
มาดูมาดูเขาตีบอลเล่ครับฟุตบอลยังไม่แข่งครับ
ครับ
ดูตีบอลเล่
ครับบรรยากาศมากๆครับ
แก้มผมหน้าแดงเลยนะครับ
เราจะไปดูบอลต่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบอลครับ
คุณเทน
วันนี้วันแรกครับวันนี้วันแรกครับ
นักแสดง
กับอย่างเนี่ยนี่โคตรเหนียว
ตอนนี้คืออบตโลกชิงแชมป์โลกครับ ตอนนี้รอบคัดเลือก
กล้ามผมมันหมดเลยนะพี่
เราไปกินย่างเงี้ยมาเมื่อวานเมื่อวานก่อน
โอ้เชื่อว่ากามผมกามผมมันนี่เลยอ่ะ
ไม่อยากก็อยากออกเนี่ย
มัน
เมาบนรถแล้ว
อันนี้ฟรีอันนี้ฟรีใช่ไหมครับเนี่ยเหมือนในอันใช่ไหม
ครับ ผมไม่ผมถ่าย
รีวิวให้ครับให้มา
ผม ผมมาไอ้โปรโมทผมมาโปรโมทให้ครับ
ไปรีวิวร้านครับ
ถูกคนเบิ่งให้เดี๋ยวโฆษณาให้ครับ ผมไปโฆษณาร้านก๋วยเตี๋ยวก็กินฟรีถ้วยหนึง <laughs> ไปเข้าอีซิม
กินฟรีใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เออเนี่ยตอนนี้เรายังไม่เตะครับ เรามาดูบ้าน
กำลังจะไปดูบอลครับ
คู่สามครับเราเตะคู่สี่ครับ
เดี๋ยวกูหา
แม่นวะอันนี้
เหยียบตีนอยู่ห้องให้
นี่ครับบรรยากาศอบตโลกวันแรกครับ โอ้โหเหี้ย
เจอกูบอลใช้กู
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวกูวันใช้ไปถามมึงบ่อนวะ
เอาตะกร้อดิ
ไม่รู้นี่ครับอาจารย์ฝั่งเหย้านะครับของฝั่งทีมเหย้านะครับ
ที่ประจำนะครับ
อาจารย์นะครับค่าตั๋วฟรีครับมาก่อนได้ก่อนครับ อันนี้บ้านอย่างว่าไก่ไม่ยังเตะวะ
รู้มันเป็นน้องคือไปนั่งพุ่นได้บ่
สำหรับรายชื่อนักกีฬานะครับทางฝั่งบ้านนาปัก
น้องมาเช็ดสีเขียวมา
เฮ้ยน้ำปักเสียนวะ
ยี่สิบหกครับภูมิพัฒน์เดชครอบผู้เล่นหมายเลขสิบห้ามงคลนาคนชม
เอาสีขาวตอนหนึ่งลูกเอา
สิบบาทเก็บจุด
โอ้
ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดสิทธินนท์สุภา
ยี่สิบบาทก็ได้เอาบ่เกินนี่เหรอ
หมายเลขห้าสิบหกสินสมุทรจงศรี
ผมอยากรู้ว่าที่มาของบอลอบตเกิดขึ้นได้ไง
กลวัฒน์
สีขาวตอนหนึ่งลูก
สไลด์เล่นหมายเลขยี่สิบ
ความสำคัญของอบตคืออะไร
ใจผู้เล่นหมายเลขสามสิบศิริวิทย์
คือนายก
หมายเลขสี่
อ่าความรุนแรงของโควิด มันอยู่มันอยู่ที่ในอยู่ที่สิบแปดอ่า เป็นแรงงานของสิบแปด
ไม่เคยอยู่ต่างจังหวัดนะคุณจะไม่เข้าถึงความลึกซึ้งของคำว่าบอลอบต
โอ้แล้วสุดๆแล้วเฝ้ารอกัน
บอลอบตเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นการเฝ้ารอของคนในพื้นที่มาก
ใช่ใช่
ถ้ามีอบตขึ้นมาครั้งหนึ่งโอ้โหนี่แม่งคือที่สุดอะ the best ของฟุตบอลเดินสายมาก่อนนี่คือบอลอบต
ใช่ใช่
เอาเรื่องจริงนะ ใครไม่เคยผ่านเนี่ยจะไม่เข้าใจเลย
มันมัน
มันมีมันมีคุณค่ามากเลยนะ
จริง
เพราะว่าแม่งแบบต้องรออีก อีกอีกหลายเดือนหรือจะมีอะไรอย่างงี้ทีหนึ่งแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าได้แชมป์เนี่ย
เออ เออ
แม่งเท่เป็นปีอะโม้กันถึงว่ารอบหน้าต้องมาแก้มือกันใหม่
มึงไม่เก่งมึงไม่ได้เตะบอลอะ
ใช่ใช่ใช่
มึงต้องเก่งที่สุดในหมู่บ้านอะ
อ่าแล้วแล้ว
มึงถึงจะได้มาเตะบอลได้แชมป์มึงจะได้เป็นตัวแทนอีก
ใช่ ใช่
โอ้
ขิงเหี้ยเลย นี่ครับคุณชัชวานครับเป็นกรรมการครับอยู่ในนั้นน่ะ ตัวน้อยๆอ่ะ ซุ้มมันโคกครับซุ้มมันโคก
ของนาปักเซียน
ว่าไกล
อ่ะ
สีเดชนะเนี่ย
ผู้รักษาประตูครับพัทรพล
สีขาวครับวันนี้มาเชียร์สีขาวครับ
จับไปครับ
ขอไปครับผุนวางยาขึ้นไปที่กองหน้าถึงแล้วผู้เล่นหมายเลขเจ็ดยิงทันทีลูกนี้เรียบร้อยครับเอาแล้วครับลงชมพู
โอ้หนึ่งหนึ่งครับหายไม่ทัน
เอาแล้วครับพันสี่ครับแตกแล้วครับ
แต้มมากินแดงมาแล้วกู
ปักเซียนไปแล้วครับเร็วจีทีเดียวยังไม่ผ่านเซ็นเตอร์แบ็กของวังชมพู ช่วยกันสกัดออกมายังไม่พ้นขีดอันตรายครับนาปักเซียนนาปักเซียนซ้ำแล้วครับเอาแล้วครับ
เฮ้ย โอ้
แซงแล้วครับนาปักเซียนครับ
โอ้ละที่หลังดังกว่า
โอ้โหสวยมากครับลูกนี้
บอกแล้วโดนกันอย่างเดียว
นำแล้วครับสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ บอลคู่นี้ทันกันจริงๆครับ
ไอ้เหี้ยกูทายประทันว่ะไอ้สัตว์
เอาแล้วครับ
สองสองที
เสมอแล้วนะครับ ไปมีธงไหมนะตาปักเซียนมีธงไหม
โอ้เสียง
ยังเซฟยังได้อยู่เจ้ยลูกนี้ว่าไงว่าไงมีธงไหมมีธงแล้วครับ
เฮ้ย
ท่านผู้ช่วยจอมพลชุมคนสาร
จบครึ่งแรกครับรู้สึกไงบ้างครับคุณไก่
สูสีครับสองสองครับ
ท่านผู้ช่วยหนูกวางงามชัด
รอดูครึ่งหลังเลยครับ
ท่านสวตทองจักรนามประชมนะครับ
มันมากครับมันมันมากครับ
ท่านคุณครู
สกอร์สูงครับวันนี้
บอลทั้งสิ้น
เล่นหมายเลขสามแต่หลอกนิดนึง
โอ้
ยิงลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับผู้เล่นหมายเลขสามครับ และมากครับ
สามสองพูนสวัสดิ์ครับคุณพิมพ์
ผมชมตั้งแต่ต้นแทงแล้ว
วังชมพูนะครับชนะนะเพื่อนไปสามประตูต่อสองครับ
ไปใช้ ในนัดแรกนะครับในการเอาชนะนาปักเซียน
A few moments later.
พี่เขียงทำอะไรครับ
น่าจะเป็นของท่านผู้ใหญ่หรือเปล่า
นักกีฬา
พร้อมพร้อมจะลงยังครับ
กับลักให้ผู้ใดขี่ไปผู้นี้
ครับมาไงครับผม
สำรองพร้อมพร้อมลงแล้วครับ
เห็นกุญแจรถยนต์
ซะสำรองพร้อมลง
รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave นะคะ
โคกนกทาครับยิงทันทีลูกนี้ ผ่านผ่านไปไกลครับ ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับผู้ตัดสินครับโคกนกทาขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ ผู้เล่นหมายเลขหกครับครับ ถึงเวลาแรกนะครับเป็นทางฝั่งโคกนกทานะครับออกนำดงใต้ไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
เป็นไงบ้างครับคุณโอม
โอเค
เป็นไงบ้างครับ
โอเวอร์ตอนนี้ก็สำรองยาวครับดูรูปเกมครับ ปรับ frame rate ยังเนี่ย
ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบครับอิสระพงศ์
มันปรับ frame rate สามสิบมันนี่กระตุกเลย
อิสระพงศ์
ครับตอนนี้
ก็ สำรองยาวครับ
ให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบสอง ไปสองเปิดตัดเข้ามาถึงไม่ถึงถึงแล้วยิงลูกนี้เอ้ายังอยู่ครับ
โอ้ย
หลวงพ่อเสา หลวงพ่อเสา ยังอยู่ยังอยู่ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่ครับ
จบเกมแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ชนะหนึ่งศูนย์ครับผมหนึ่งศูนย์ครับ
ที่คุณ ถ่ายได้สุดยอดมากเลย ไม่ถ่ายลูกยิงครับ
ต้องขอบคุณนะครับทางสตาฟโค้ชนะครับ
ลูกยิงผมถ่ายไม่ทันครับ
อ๋อ
ท่านผู้ชมเกมแล้วก็นักกีฬานะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้นัดกันนะครับคู่แรก
สำรองครับสำรองหกสิบนาที
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะเริ่มแข่งขันกีฬาทุกประเภทนะครับ
ได้กินต้นไม้
เชิญนะคะกองทัพนักกีฬาทุกหมู่บ้านนะคะพร้อมกันณสนามแข่งขันนะคะเพราะว่า
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ วันนี้บ้านโคกชนะหนึ่งศูนย์
โปรแกรมการแข่งขันกีฬาของเรายาวนานนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ค่ำนะคะซึ่งวันนี้ก็
มันหมายครับ แม่งบอกโกโก้แม่งวันนั้นวันได้ไทยเนาะลุยออดยิงอ่ะคนไหนเสียดายอะ
มีพิธีเปิดนะ
นี่เข้าวันที่สองแล้วนะครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่เอ่อยี่สิบเก้าทับสิบ ทับหกเจ็ดผมก็ไม่รู้นะมันจัดกี่วัน ก็เมื่อวานก็สำรองนะครับ โดยวันนี้ผมก็ไม่รู้จะได้เป็นตัวจริงไหม ผมเป็น สายคอนเทนต์อยู่แล้วนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ จะเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมมากที่สุดนะครับก็ ขอบคุณมากครับ เป็นรับชมกันเลย รอคุณต้นกล้านะครับ คุณต้นกล้าเขาว่าจะมาตอนเที่ยงนะครับ คุณเฉียงครับ คุณคิดว่าจะโดนกี่ลูกครับวันนี้
เสาหลุดเสาหลุดนะครับเอานี่ไกลๆกล้อง
เกมก็จะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ วันนี้จะเก็บสามแต้มไหมครับ คุณกายครับ
สามแต้มครับชนะสองนัดวันนี้ครับ วันนี้วันนี้สองนัดครับ
วันนี้ขอเก็บหกแต้มนะครับ
ครับผม
ชนะทั้งสาวทั้งแรงครับ
โคตรจัดอะ ดาวยิงสูงสุดครับคนนี้
ใครใครสมาชิกทุกคนนะแม่
เออ
ใครใครสมาชิกทุกคนนะใครยังอยู่เบิดนะ
วันนี้ชนะไหมครับ วันนี้เอากี่ลูกครับ
หนึ่งลูกครับผม
ยิงไหมครับวันนี้
เก็บหกแต้มครับวันนี้
คอนเทนต์อย่างเดียวครับ เสียงเพลงดังมากเลยครับตอนนี้
บรรยากาศอยากนอนมากครับ
คู่แรกครับคู่แรกเจอนาบักเซียนของคุณพิมพ์ครับ
ยกเหล่าขาวงีนายจ่ายกินอย่างนี้บางนี่เปิดฝามากูว่าเอาน้ำนั้น ขวดเหล้าคือเก่าเราแมงนะเต็มโบกเงี้ยนะ
โคกทามาในชุดสีดำนะครับสำหรับนาผักเซียนก็มาในเสื้อสีขาวกางเกงหลากสีถุงเท้าหลากสีนะครับ ก็เมื่อวานแพ้ไปยังสุดมั่นนะครับสู้ได้สนุกมากนะครับแพ้วังชมพูไปสองประตูต่อสาม ป้ายยาวมาเลยลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านเอา
เอ้า
ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข อ่าก็ห้องเครื่องของโคกทานะครับเนี่ยผู้เล่นที่ทำประตูเมื่อวานก็ผู้เล่นหมายเลขสิบ
สวยไก
สลับทรงบุญบุรี
ให้ได้ ใจใจ
ได้อยู่ครับโคกทา
อย่าขาอ่อนดิ
สัญญาณธงจากผู้ช่วยผู้เล่นหมายเลขสิบแปดณัฐวุฒิชนะพงศ์ณัฐวุฒิป้ายยาวไปแล้วที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเลยจีเลยผู้เล่นกลับสายแม่ ยัง
ร้อนมากเลยครับตอนนี้ มาเข้าไกล
ได้เป็นลูกขึ้นต่อนะครับนาบักเซียน ทุ่มยาวไปทันทียังไม่ผ่านกองหลังของนาบักเซียน ลูกนี้เหลวจีเลยครับ ผู้เล่นหมายเลขสิบ
เตะเจ็บครับ
นาบักเซียนวางเข้ามาที่หน้าปากประตูลูกนี้ถึงแล้วครับอ้าวเป็นประตูจนได้นะครับนาบักเซียน ได้ประตูขึ้นนำไปแล้วนะครับโดยผู้เล่นหมายเลขสิบแปด สิบแปดนาบักเซียนนะครับ มีกล่องยาอยู่นะครับกล่องยา เจ้าหน้าที่เราดูด้วยนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลางนะครับนี่มืออาชีพนะครับนี่สนามฟุตบอลต้องมีแบบนี้นะครับมีเปลสนาม
เจ็บไปแล้วหนึ่งครับ
พลิกเลยหลัง เอาน้ำแข็งมาใส่ก่อน น้ำแข็งประคบเย็นนะ หัวเข้าบิด ผิดเปล่าไม่รู้ ผิดรูปไหมนะมันผิดรูปไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปที่เกียรติการเกียรติการว่าไงวางมาที่ขุนไกลลูกนี้แม่ เดี๋ยวไปแล้วครับ แต่ยังไม่ตรงกรอบนะครับ
เกือบไปแล้วครับทุกคนเมื่อกี้
ครับ
เหลือนิดเดียวครับ
เจ็ดสองสองไป น้อยเดียว
เป็นลูกตั้งเตะทุกท่านนะครับ
ไปแล้วครับโอ้โดนสวนเลย
เอามาแล้วครับตัวกลับแล้ว
โอ้
ไงถึงที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดเทวารุต เทวารุตให้มาที่สิบแปดยังไม่ถึงครับ
ไอเกมขึ้นไปดิ
ยังติดอยู่ที่ พงพัก พงพักให้มาที่เกียรติการ เกียรติการให้ต่อมาทันทีที่อนุวัฒน์อนุวัฒน์ให้มาอิสรพงศ์อิสรพงศ์ยังไม่ถึงครับ
ไอออดไป
ยังติดอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสองครับชินกร ยืนตำแหน่งดีจริงๆครับวันนี้
โยนมาครับจังหวะนี้
เตะมุมเข้ามาบ้างครับโคงทาถึงขุนไกลแล้วครับทำไง ยังไม่ได้ยิงครับ ช่วยกันสกัดไว้ได้ดี
ยิงโอ้
ตอนนี้ก็บอลยังชุลมุนกันอยู่ที่หน้าปากประตูนะครับ
เฮ้ย
หลุดออกมาแล้วลูกนี้ ต้องเบรกเกมหน่อยนะครับ
น้ำวิเศษนะครับรักษาได้ทุกอย่าง คุณมีครับรู้สึกไงบ้างครับที่ยังไม่ได้ลง
เจ้าหน้าที่แล้วนะครับ standby ด้วยนะครับเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลตรงกลางนะครับทีมแพทย์สนาม สำหรับสนามวอลเลย์บอลนะครับโคกสว่างนาปักเซียนนะครับเชิญพร้อมที่สนามเลยนะครับโคกสว่างนาปักเซียนนะครับ
แดดแรงมากครับตอนนี้ มันโคก็ขอเสมอพอครับตอนนี้ทุกคน โดนนำไปแล้วครับนาปักเซียนบ้านคุณพิมพ์ครับนำไปแล้ว
ยังเป็นหมู่ตอนหลังเลิกงานปากท้องบ่อิ่มแต่ยังเป็นคนยิ้ม ง่ายๆเป็นสิ่งเดียวที่อ้ายผลิตเองได้ใช้เคียงทานฝัน ยามถูกเจ้านายด่าก็ยิ้มบอกเพิ่นว่าระวังโรคความดัน พอได้
นะครับวันนี้เรามาดูบอล
ที่อายกลับบ้านสิให้รางวัลแบบจัดเต็ม ขอบคุณนะว่าที่แม่บักคักนะหายเหนื่อยทุกคราวที่ได้เจอเป็นขุมกำลังที่ดีได้ จากบาทนะว่าที่แม่บักคักนะเปิดทวนฮัก
เราดูดูบอสโทรศัพท์เขาเงี้ย เอาก้มลง
เอาวางลูกนี้ไม่ดีครับติดที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบ ยี่สิบคุกนกทายี่สิบก็ยังไม่ผ่านครับตามมาแก้ตัวได้กองหลังของนาปักเซียน เดี๋ยวติด
โอนเล่นไม่ออกนะครับลงไปเมื่อกี้
อยู่ที่อนุวัฒน์ครับผู้เล่นหมายเลขสิบสี่อนุวัฒน์ถึงไหมเกียรติการ
เล่นได้แป๊บเดียวครับ
Thiraphong Thapthimthet ทันทีลูกนี้แม่ ยังตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ทุ่มมาที่ขุนไกรถึงไหม อิสรพงษ์ให้มาที่ขุนไกร ยังลึกไปถึงกองหลังของนาปักเซียน อิสรพงษ์อิสรพงษ์ลูกนี้ มีสัญญาณนกหวีดแล้วครับ ดูจังหวะดีครับโคกนกทาหลอดไปที่หน้าปากประตูถึงไหมถึงไหมลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูนาผักเสี้ยนครับ super save ลูกนี้ ติดมือเลยครับ
นิดเดียวนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ดีแล้วดีแล้ว
ผู้รักษาประตูนาผักเสี้ยนนะครับภูมิพัฒน์เดชครอบ ตอนนี้เวลาก็เริ่มงวดเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาที่หน้าปากประตูได้มงด้วยครับกองซัดทันทีลูกนี้ชนเสายังได้อยู่ โอ้ ยังไม่เป็นประตูนะครับหลวงพ่อเสานะครับช่วยเซฟนาผักเสี้ยนไว้ได้นะครับอาชีพนะครับ คุณสุพรเดชครอบนะครับเพิ่มอัดฉีดมาให้นาผักเสี้ยน หนึ่งร้อยบาทนะครับตอนนี้รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วนะครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งนะครับของโคกนกทา นกทาวางเข้ามาที่หน้าปากประตูก็ยังติดที่เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับธินกรตอนนี้ได้อยู่ที่ขุนไก่สับซ้าย โอ้โห super save ครับ มีธงด้วยลูกนี้บอลลึกถึงคุณอ้าวได้ไหมนาผักเสี้ยนได้ไหมนาผักเสี้ยนเอาจนได้ครับประตูที่สองของนาผักเสี้ยนครับมาแล้วครับเสาแรกก็ยังไม่ผ่านสินทวีสุข สัญญาณนกหวีดยาวจากกลางสนามครับ หมดเวลานี้เอาชนะ
จบเกมครับ
โคกนกทาไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับเล่นดีกันทั้งสองทีมนะครับแล้วก็เล่นด้วยความมีน้ำใจนักกีฬานะครับ
โคกนกทาแพ้ไปสองศูนย์ รู้สึกไงบ้างครับคุณโก้ที่แพ้ไป
อาจจะหนักในเกมนะครับจบเกมก็ขอโทษขอโพยกันเหมือนเดิมนะครับเป็นภาพที่
เดี๋ยวเราเจอนัดต่อไปครับตอนบ่าย
น่าดูครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬา
ผลการแข่งขันเซปักตะกร้อนะคะระหว่างบ้านท่าศาลาและบ้านโคกนกทานะคะผลการแข่งขันปรากฏว่าบ้านท่าศาลาค่ะชนะไปสองต่อศูนย์เซตนะคะสิบห้าต่อเจ็ดและสิบห้าต่อแปดค่ะ
ไทยบ้านโคกครับ ตอนนี้ก็บ่ายก่อนแล้วครับ โคตรไก่ครับ คุณกล้ามาแล้วครับวันนี้
เหลือคู่บ้านนาผักเสี้ยนและบ้านดงใต้นะคะ
คนหน้าคนนี่วะ ที่เลี้ยนเดียว
คุณนุ่งครับ
ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ลงสนามได้เลยค่ะกรรมการพร้อมแล้วนะคะ
มาจากตัว สามคนมันก็ละ ว่าจะหกวะ
สนามเซปักตะกร้อนะคะจะเป็นการแข่งขันคู่สุดท้ายแล้วระหว่างบ้านนาผักเสี้ยนและบ้านดงใต้ถ้านักกีฬาพร้อมก็เตรียมลงสนามได้เลยค่ะ
คิวมาบ่
ครับโค้ชโค้ชท็อปครับ เขากลับมาแล้วครับผู้ชายคนนี้
ในมุมของคุณแคนแหละครับ สิงห์ชัยผู้เล่นหมายเลขหนึ่งร้อย
สัมภาษณ์นะครับดาวซันโว
รัตนพลเป้าซัก
วันนี้ยิงกี่ลูกครับวันนี้ยิงไหมเนี่ย
ผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดวุฒิชัยดลราศี
จะยิงอีกไหมครับ
เล่นหมายเลขสิบ
นัดสุดท้าย
นายปาจีนเกตุทศ
นี่ครับดาวซันโวครับเพราะว่ายิงได้ลูกเดียว
ผู้เล่นหมายเลขสองธันวา คงสน
เออโคตัก แหน่
เขาปอกแล้วไป
ป๊อกป๊อกป๊อกเออ
คารุ
เราไหวอยู่
ไหวยังไง
ลาหมด
บ่ไหว ยังมาบ่ไหว
A few moments later.
เลขสิบเจ็ดพงพัฒน์โพสี
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับสองหูบ้านดีครับ
ผู้เล่นหมายเลขสี่เกียรติการหางจันสิทธิ์
มีเกม
ผู้เล่นหมายเลขสิบอิสรพงษ์บุญบุรีผู้เล่นหมายเลขเก้าอดุลโพสี
ไปได้ อยู่ในเกมการแข่งขันของโคกนกทา
ทักทายทันทีครับอิสรพงษ์
คู่สุดท้ายวันนี้ครับโคกนกทากับนาผักเสี้ยนเออเนี่ยวะ
แต่ก็ยังติดที่ผู้เล่นหมายเลขเก้าครับอดุลโพสี
ครับ ออกบอลมาที่
ยังได้อยู่ที่ วิสิต วิสิตให้มาก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของโคกนกทาโคกนกทาแทงเลยลูกนี้ไปแล้วเร็วตีเลยผู้เล่นหมายเลขสิบสามยิงทันทีลูกนี้
ที่บางโลครับ แทงครับโอ้ เรียบร้อย
เป็นประตูเลยครับโคกนกทาโอ้โหได้ประตูออกนำไวเลยครับ
จริงครับของจริงครับวันนี้
โคกนกทาครับยิงสวยครับลูกนี้
ไก่ไก่ไก่ ไก่ไก่
ยกมือด้วยครับผู้เล่นที่ทำประตูเมื่อสักครู่ครับ
ไก่กล้องนะเมีย
หมายเลขสิบสามนะครับโคกนกทาหมายเลขสิบสามเป็นต้นกล้านะครับครับตอนนี้
ไก่ไก่
ยังติดกองหลังของ โคกนกทานะครับ ยังช่วยกันสกัดเอาไว้ได้ มาที่ฤทธิชัยยิงอีกทีหนึ่งก็ยังติดฤทธิชัยอีกครั้งหนึ่ง ยังอยู่ครับซุปเปอร์เซฟครับผู้รักษาประตูท่าสลา
ตอนนั้นลุ่มมา
สิทธิวงศ์จับโชคครับโอ้โหสวยครับช็อตเมื่อกี้ สองจังหวะ เอาวางยาวเลยครับลูกนี้ไม่มีธงด้วยครับผู้เล่นหมายเลขสิบเลขนี้
มือประตูเรื่องของแท้
เป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมของผู้รักษาประตูโคกนกทาครับ ถ้าไม่ออกมานี่แม่ได้หลุดไปสั่งแน่นอนครับผู้เล่นหมายเลขสิบของท่าสลา
ผมก็เส้นกิ่งมวย
ฤทธิชัยเปิดมาที่หน้าปากประตูยังติดกองหลังของโคกนกทายังได้อยู่ที่เกียรติการ
กำลังมืออย่างดอก
อ่า ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นของท่าสลานะครับ ท่าสลาวางยาวขึ้นมาที่หน้าปากประตู ตอนนี้บอลยังไม่ตายนะครับบอลยังอยู่ในสนาม ยังได้อยู่ที่ผู้เล่นโคกนกทา ธีรดลนะครับธีรดลหมายเลขยี่สิบธีรดลได้ยิงไหมหลายจังหวะเกินไปนะครับ
มีลำปอง
เป็นอีกหนึ่งวิธีที่กองหลังใช้เล่นนะครับ นี่ก็มีสัญญาณธงอยู่แล้วประตู อ่างยาวเลยทีเดียวครับโคกนกทาหมงเช็ดเอาสวยแล้วครับมีธงไหมลูกนี้ไปแล้วโคกนกทาไปแล้วโคกนกทาไปแล้ว สองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้โคกนกทา
จัดไปของจริงเนี่ยว่าเออ มากล้อง
บรรลุทุ่มของท่าศาลาครับ
โค้ชโค้ชโค้ชเนี่ยผู้ช่วย
มาอยู่ที่ชินวัตร
เอฟ ซี เซเว่นไหม
ชินวัตรไม่ทันครับแต่ออกมานิดนึงชินวัตรยังได้อยู่ชินวัตรยังได้อยู่ลูกนี้เอ้ผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูของโค้งนกทาครับชายสาวเทพนะครับลูกนี้
แมนออร์แมตไปเลยครับ
ลูกตั้งเตะของท่าศาลาครับโดยฤทธิชัยเมืองโพวางเข้าไปที่หน้าปากประตูทันทีลูกนี้ ยังไม่ต้องกล้า หมด
A few moments later.
เข้ามาใหม่ในครึ่งเวลาหลังตอนนี้ยังตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อสองนะครับต้องดูการแก้เกมของท่านผู้ช่วยอภิชาติแล้วครับ เชื่อว่าต้องเกมกระเตื้องขึ้นแน่นอนนะครับในครึ่งหลัง ฤทธิชัยฤทธิชัยปาดหน้ามาลูกนี้ถึงนัดภูวินโอ้โห ไปไปแล้วชินวัตรผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด แต่ยาวเอายังได้อยู่ชินวัตรลูกนี้เอาแล้ว ตีไข่แตกแล้วครับสำหรับท่าศาลา ชินวัตรแสนเหลานะครับ ลูกชายของท่านผู้ช่วยอภิชาติแสนเหลา หนึ่งประตูให้บอลมาที่ฤทธิชัยฤทธิชัยแทงอีกแล้วชินวัตรไม่มีธงอีกแล้วชินวัตรแน่ ผู้รักษาประตูของโค้งนกทาครับอ่านเกมได้ดีออกมาสกัดไว้ก่อนลูกนี้ เอสรพงษ์วางยาวทันที ลึกถึงมือผู้รักษาประตูของท่าศาลา บุกหนักแล้วครับช่วงเวลาที่เหลือของท่าศาลา ดีโอวางยาวลูกนี้ว้าวมีธงไหมท่าศาลาท่าศาลาได้แล้วท่าศาลาได้ไหมวะ ไม่มีธงนะครับลูกนี้ เออลูกตีเสมอเลยครับ เอาแล้วเกียบกัน อ่างมาลูกนี้อ่ะพี่วัดอานุวัฒน์ยิง เข้าไม่เข้าไม่เข้าครับยังอยู่ยังอยู่นะครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลย เมื่อสักครู่นึกว่าหายไปแล้วนะครับ